ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนค่ะกราบผู้รู้ทุกท่านค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะดิฉันนางอรุณจำนงศิลป์ค่ะ อายุห้าสิบห้าปีค่ะเป็นนักศึกษาวิชชารามนะคะหกเดือนเจ็ดปีค่ะค่ะอยู่นครพนมค่ะ วันนี้ก็มาขอเล่าเรื่องเอ่อไม่ได้ดังใจค่ะ อ่ามีวันหนึ่งก็มีลูกค้าท่านเดิมที่เคยมาซื้อของกับที่ทางร้านนะคะ คราวนี้ท่านมาสั่งสินค้าค่ะ แต่ท่านอยากได้ราคาที่เป็นราคาเดิมแต่แต่เพิ่มต้นทุนของทางร้านนะคะ แกท่านก็บอกว่า ขอเป็นราคาเดิมได้ไหม แต่เพิ่ม แต่เพิ่มทำให้ให้ให้หน่อยได้ไหมทำนู่นนี่นั่นของของท่านนั่นแหละค่ะแต่เราก็บอกว่า เออไปซื้อไปซื้ออุปกรณ์มาทางร้านจะทำให้ เราก็ไม่ได้คิดเพิ่มก็บอกงี้นะแกก็บอกว่า ไม่ เพิ่มให้ผมหน่อย ผมไม่ไปซื้อหรอกแค่นิดเดียวเองเพิ่มให้ผมหน่อย ตัวเองน่ะในใจคิดแล้วเอ้า ลูกค้าคนนี้น่ะอยากเพิ่มแต่ไม่อยากเสียสตังค์ เราก็ไม่รู้สึกว่าไม่พอใจในในในตัวเองอ่ะไม่พอใจแล้วในในในความคิดตัวเองไม่พอใจแล้วค่ะ อันนี้พ่อลูกพ่อพ่อค่ะพ่อพ่อบ้านก็เลยเดินออกมาก็เลยมาพูดคุยกับลูกค้า พ่อบ้านก็บอกว่าอ้าวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมพิเศษให้ก็ได้ เดี๋ยวผมทำให้ พ่อบ้านก็บอกอย่างนี้นะคะ เราเนี่ยเอ๊ะก็เราพูดไปแล้วเนี่ยพ่อบ้านยังมาพูดแบบนี้อีกทำให้เราเสียหน้าเนี่ย คิดว่าโอ๊ย เราพูดออกไปแล้วนะมาพูดแบบนี้ทำไมเนาะเราก็ไม่พอใจในใจเรา คราวนี้ตัวเองก็คิดคิดในใจโอ๊ยฉันกำลังแพ้กิเลสอีกแล้วก็เลย งดสติอารมณ์ตัวเองไว้ก็ให้พ่อบ้านคุยกับลูกค้าต่อไป ก็ ก็ทำใจค่ะทำใจโอ๊ยเรายังไม่รู้ทันไอ้กิเลสตัวนี้เนาะ ก็เลยพอพอพอคิดได้พอรู้ตัวพอมีสติขึ้นได้ก็คิดขอบคุณลูกค้าท่านนี้ ว่า ท่านที่เป็นเครื่องมือให้เรา ให้เราล้างกิเลสตัวนี้ได้ ดูดีใจมากค่ะ ในระดับหนึ่งก็ดีใจว่าตัวเองนี่ ยังมีสติพอจะรับรู้ได้ค่ะค่ะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะคุณลูกค่ะขอบคุณธรรมะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะอรุณ
สาธุค่ะ
ดีแล้วขอบคุณลูกค้าของเรานะคะทำให้เราเห็นกิเลสเนี่ยถ้าท่านไม่ แล้วขอบคุณพ่อบ้านด้วยนะคะทำให้เราได้เห็นกิเลสอีกตัวหนึ่ง ตัวอย่าง ตัวที่อายที่จะเสียหน้าด้วยนะ อ่ะ ขณะที่จริงๆแล้วอรุณอรุณก็ตรงที่ส่วนของการที่ลูกค้าลูกค้านี่คือผู้ที่ผู้ที่มีพระคุณต่อผู้ค้าใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมผู้มีพระคุณต่อผู้ค้าแล้วจริงๆอรุณไปบริจาคอะไรที่ไหนเอ่อด้วยหรือเปล่าเวลาเราแบ่งปันเรายังแบ่งปันให้คนอื่นๆเราก็ยังแบ่งปันได้เนาะ
ค่ะมีค่ะ
ว่า
ค่ะ
เราก็ยังแบ่งปันไปเลยเขาไม่ได้ขอเรายังไปให้เขาเลย แต่นี่เขาขอนะแล้วเขาก็มีความสัมพันธ์กับเราคือเป็นลูกค้าด้วยใช่ไหมคะแต่พ่อบ้านท่านแววไวเห็นไหม
ใช่ค่ะ
ท่านแววไวทำดูทำให้เราดูเป็นตัวอย่างนะว่าโอ้ไม่เป็นไรแล้วแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วลักษณะของอ่า ของผู้ค้าเนาะผู้ค้าของเอ่อลูกค้าน่ะคือเราเนี่ย พลังของเรามันจะออกไปเนี่ย ถ้าพลังของเราออกไปเนี่ย ลูกค้าจะประทับใจไหมคะ เขาก็ไม่ประทับใจใช่ไหมคะแต่ว่ามีพ่อบ้านมาช่วยนะน่ะ
ค่ะ ค่ะ
พ่อบ้านก็มาช่วยแสดงให้เราเห็นด้วยแล้วก็ลดความคือคือมาเหมือนเหมือนกันกันไม่ให้เราต้องไปเอ่อไปส่งพลังร้ายให้กับลูกค้าน่ะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณพ่อบ้านด้วยนะคะตอนนั้นเนี่ยไม่ขอบคุณแถมยังชังเขาอีกใช่ไหม
ค่ะ
ว่าเราพูดแบบนี้แล้ว
ค่ะใช่
อ่าใช่ไหม เออนี่นี่คือความวิปลาสเนาะ กิเลสมันทำให้เราเห็นว่า ของที่ ของที่งามก็เห็นเป็นไม่งามเห็นไหม พ่อบ้านทำน่ะมันงามแล้วนะ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นน่ะเราเห็นเป็นไม่งามเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs> ทำไมเธอมาหักหน้าฉันแบบนี้เนี่ยขนาดตัวเองปฏิบัติธรรมยังทำใจไม่ได้เหมือนเหมือนที่คนเขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมเพราะบ้านแกไม่ได้ปฏิบัติธรรมแต่แกเป็นคนจิตใจดีงามมากค่ะ
นี่ เออ เออนั่นแหละ ที่จริงอ่ะ ผู้ที่ ผู้ที่อยู่กับเราเนี่ยเราไปเดาภูมิท่านไม่ได้นะ ว่าท่านปฏิบัติอ่าได้เท่าไหร่นี่เราไม่รู้ไงคะ เราไม่รู้ทีนี้น่ะอ่าถ้าท่านทำดีเป็นตัวอย่างเราก็คือขอบคุณอ่าขอบคุณแล้วก็
ค่ะ
อ่านับถือในความเคารพในความดีนั้นของท่านใช่ไหมคะแล้วเราก็เอาเป็นตัวอย่างได้ด้วยเนาะ อ่า เป็นเรื่องที่ดีมากเป็นการบ้านที่ ได้เห็นความเจริญของเรานะคะ นี่คือนี่คืออรุณเจริญนะคะไม่ใช่ไม่ใช่เราเอ่อเราไม่พัฒนานะมันเห็นการพัฒนาของเราเลยค่ะจากการบ้านนี้นะคะว่า
ค่ะ
อ๋อเรามีความแววไวมากขึ้นนะแล้วเราก็รู้เราพิจารณาได้ตรงด้วย ตอนนี้น่ะเรารู้ได้ตรงแล้วถ้ามันมีกรณีแบบนี้ขึ้นมาอีกเนี่ยเราก็จะให้ด้วยใจที่เป็นสุขได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อ กับลูกค้าของเราเนี่ยแล้วสิ่งที่เราจะได้อ่ากลับมาแน่นอนคือไม่มีวิวาทะนะคะ ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้แต่ถ้าถ้าไม่มีพ่อบ้านมากันไว้เนี่ยบางทีมีวิวาทะนะอย่างน้อยก็มีในใจเนาะเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นกรณีศึกษาหนึ่งยิ่งเราอยู่หน้าที่บริการไงคะจริงๆคืออ่าผู้ค้าเนี่ยก็มีหน้าที่บริการลูกค้า และทีนี้น่ะเราบริการปนกิเลสเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีผลเสียมากกว่าผลดีแน่ๆเลยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
ทำไม ขอบพระคุณค่ะสาธุทำไมไอ้วิดีโอเปิดไม่ได้เลยค่ะ
อ่าทุกข์ใจไหมวิดีโอเปิดไม่ได้
นิดหน่อยค่ะ
<laughs> ล้างล้างทุกข์นั้นก่อนล้างล้างความอยากให้มันเปิดได้ก่อน ถ้าเราล้างความอยากได้แล้วมันมีโอกาสจะได้ค่ะ ค่ะแต่ว่าถ้าเราเรายังอยากไม่หยุดอยู่มันก็จะมีมันก็จะมีตัววิบากของเรามาปิดกั้นอยู่ตอนนี้เราก็อาจจะเออเราเราทำเองไม่ได้เอ๊ะ
สา ค่ะ
ทำไมมันทำไม่ได้นะแต่ว่า อ่าเราสามารถพูดคุยกันได้เนี่ย ได้เท่านี้ก็ดีแล้วใช่ไหมใจเราให้คิดแบบนี้เนาะ ได้เท่านี้ก็ดีแล้วแต่ทีนี้เราจะแก้ไขเนี่ยเอ๊ะเราก็มาพิจารณาตอนนี้เราเราไม่ได้มีทุกข์แล้วจะเปิดได้ก็ได้เปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะเราเราก็สามารถติดต่อพี่น้องเราได้อยู่
ค่ะ
แม้สมมุติว่าเปิดไม่ได้หมดเลยเราก็ต้องพิจารณาสุขใจให้ได้นะแต่ตอนนี้เราพิจารณาสุขว่าเปิดไม่ได้เราก็เป็นสุขได้ เดี๋ยวเราถ้าเราทำเองไม่ได้เดี๋ยวเราให้ ให้เพื่อนพี่น้อง ลูกหลานช่วย วัยเราบางทีอาจจะต้องให้ลูกหลานช่วยแต่ว่าอีกวิธีหนึ่งนะเคยเคยอ่า
ค่ะ
แนะนำพี่น้องก็คือว่าเวลาเราเปิดเสียงหรือว่าเปิดภาพไม่ได้บางครั้งน่ะ วิธีการแบบคนที่ไม่รู้อะไรเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะค่ะ
ใช้วิธีว่าปิดแล้วก็ค่อยเปิดเข้ามาใหม่ดูนะคะ
ค่ะ
ใช้
ขอบคุณค่ะ
ใช้หลายครั้งแล้วมันก็ได้ผลนะพอพอเราเราออกไปเลยนะออกจากซูมไปก่อน แล้วพอเราเข้ามาใหม่เออ เสียงภาพอะไรมันกลับมาปกติค่ะบางทีระบบมันอาจจะรวนๆหน่อยเนาะ
ค่ะ
แต่เราก็ไม่ทุกข์ใจนะคะ นี่เห็นไหมเรามาส่งประโยชน์ดีๆให้พี่น้องได้แม้เราไม่ได้มีหน้าอาจเปิดได้ก็ตามนะจอเปิดไม่ได้ก็ตาม
ค่ะ
แต่เราก็ยังทำประโยชน์ได้นะคะ ขอบคุณที่มีช่องทางสื่อสารให้เราเนาะขอบคุณที่มีมือถือที่มีสัญญาณทำให้เราได้มาเจอกันมาพบพูดคุยกันนะคะ
ค่ะขอบคุณ
เราก็จะยินดีกับทุกเรื่องให้ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อรุณนี้มาเข้าค่ายที่สวนป่านาบุญหนึ่งนะคะ แล้วก็พี่น้องที่เป็นนักศึกษา ปัจจุบันก็ไปเชิญชวนเพื่อน แล้วก็ สอนวิธีการเข้าซูมมาส่งการบ้านกันนะคะ อรุณอยู่นครพนมค่ะ มีโอกาสก็คงมาเข้าค่ายที่สวนป่านาบุญอีกนะคะ